สวัสดีค่ะ วันนี้เชพกะทะหลุดจะพามาทำกุ้งย่างเนยอบชีสจ้า เชพกะทะหลุดจะเอากุ้งมาทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ผ่ากุ้งค่ะ วันนี้เราได้กุ้งมามันเยิ้มเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมชีสไว้โปะบนตัวกุ้งกันจ้า ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปในถ้วยผสมเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำสลัดไขมันต่ำลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วตั้งไฟเอากุ้งมาย่างเลยจ้า ใส่เนยจืดลงไปจ้า เนยละลายก็เอากุ้งลงย่างเลยจ้า พอกุ้งกลายเป็นสีส้มอ่อนๆก็ดับไฟก่อนค่ะ เอาชีสที่เราเตรียมไว้มายัดใส่ท้องกุ้งเลยค่ะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งพอให้ชีสละลายก็พอแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยค่ะ จัดจานให้สวยงามทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรับรองว่าเด็ดค่ะเมนูนี้ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ